ทำไมพระพรหมจาก5เศียรถึงมี4เศียร มาดูกันเลยครับในวันนี้ เราไม่ได้มาเล่าเรื่องอะไรเป็นสัปดาห์แล้วนะครับแบบนี้นะ โอเค ไปดูกันเลย เรื่องราวก็มีอยู่ว่า มีวันหนึ่ง พระศิวะเนี่ยได้เป็นผู้ก่อจักรวาลขึ้นมา และพระนารายณ์ เมื่อพระนารายณ์หลับไป น้ำจาก ในสะดือพระองค์ น้ำไหลออกจากสะดือและเท้าพระองค์ จนพระพรหมเกิดขึ้นมาจากสะดือของพระองค์ นะครับ พอเกิดมาเนี่ย พระพรหมก็ไม่รู้ว่า พระพรหมก็คิดว่าขออภัยว่า ตัวเองนั้นต้องเป็นผู้สูงสุด เพราะปีนยังไงก็หาไม่เจอ และเกิดมาก็อยู่สูงสุด จากนั้นพระพรหมก็เกิดเหลิงในตัวเองครับ เมื่อเถียงกันจนพระศิวะรำคาญ ก็เลยมีเสาไฟศิวลึงยักษ์มา พระศิวะจึงถามว่า หากผู้ใดที่สามารถหาจุดสิ้นสุดนี้ได้ จะเป็นผู้ที่มีอำนาจมากกว่า นั้น พระนารายณ์จึงแปลงเป็นหมูป่าขุดหาจุดสิ้นสุด พระพรหมแปลง เป็นนก จากนั้นขึ้นไปก็ไม่มีใครหาเจอจึงมายอมรับผิดแต่โดยดี แต่พระพรหมนั้นไม่ยอม พระศิวะจึงโกรธมากครับ เจ้าเหลิงยิ่งนัก จึงแบ่งกายภาพออกมาครับ ชื่อว่าการไพวะนะครับ นี่ เป็นปางโดดของศิวะนะครับ จากนั้น ก็จึง นี่มาแล้วมาแล้ว พอแบ่งกายภาพออกมา พระพรหมก็รู้สึกกลัวนะครับ นะ จากนั้นการไพวะจึงค่อยๆยื่นมือไปจับ พระพรหมร้องครับ ทีนี้เหลือ4นะครับ ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ วันพรุ่งนี้จะเป็นคลิปที่ วันนี้น่าจะมีคลิปต่ออีกคลิปหนึ่งชื่อว่า เป็นพาหุงทั้ง8บทของพระโพธิสัตว์นะครับ คือนี่นั่นเอง จะมาจากการ์ตูนนะครับผมนะ เอาละครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดี